สวัสดีครับผมคลิปนี้อัปเดตให้ชมนะครับกับค้างผักงบน้อยใช้ทุนหลักร้อยแต่กำไรเนี่ยบวกบวกบวกคือใช้ทุนแค่หลักร้อยนะครับในการซื้อเมล็ดพันธุ์ต่างๆเป็นค้างผักรวมมิตรอยู่บนที่เนินนะครับ บนที่เนินหน้าสวนเลยจุดนี้ห่างจากจุดตั้งปั๊มเนี่ยน่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับขึ้นเนินสี่สิบห้าองศาสามารถจัดค้างแบบนี้ได้แล้วก็พืชผักแต่ละอย่างก็มีใบเขียวใบใหญ่นะครับ ใช้ระบบน้ำจากพลังงานแสงแดดนะครับก็คือใช้แผงโซลาร์เซลล์ปั่นน้ำขึ้นมา วางระบบเป็นแบบมินิสเปรย์ปีกผีเสื้อตัวใหญ่ครับอัปเดตให้ชมหลังปลูกได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ หนึ่งเดือนในที่นี้หมายถึง ฟักแฟงนะแต่ก่อนเนี่ย ผมจัดค้างนี้เนี่ยใส่ฟักแฟงเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็มาเติมพวก ถั่วแล้วก็บวบแล้วก็ฟักทองแล้วก็ มีถั่วพลูยักษ์ภายหลังนะครับ ใช้ทุนร้อยเดียวก็คือซื้อเมล็ดพันธุ์ถั่วฝักยาวหนึ่งซองปลูกไม่หมดนะจัดแบบนี้นี่อีกหลายจุดในสวนเลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปใช้ระบบน้ำฟรีสวนกระแสความแห้งแล้งเป็นค้างไม้ไผ่สร้างแบบง่ายๆนะครับใช้เสาสีต้นแล้วก็ใช้ปลายไม้ไผ่มาปักเรียงกัน ด้านบนก็ใช้ปลายไม้ไผ่ เอาไปวางไว้แล้วก็มัดด้วย ยอดลานนะครับ ไม่ได้ใช้ตะปูส่วนเสาหลักๆเนี่ยก็จะใช้เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับก็อยู่ได้ราวๆห้าปี สามารถปลูกซ้ำที่เดิมได้โดยที่ไม่ต้องรื้อนะครับใช้พื้นที่นิดเดียวเอง ตรงนี้ ความยาวก็เจ็ดเมตรคูณความกว้างก็แค่สองเมตรห้าสิบนะครับใช้เสาสี่ต้นเป็นเสาหลัก มีทุกอย่างที่เราอยากกินก็คืออย่างที่บอกไปมีถั่วฝักยาวเพิ่งหยอดเมล็ดไปเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วก็มีบวบนะครับแล้วก็มีฟักทอง แล้วก็มีหลักๆก็จะเป็นฟักแฟงแล้วก็ถั่วพลูยักษ์ในจุดนี้จุดเดียวปลูกอย่างละนิดละหน่อยการให้น้ำเนี่ยจะให้น้ำสองวันครั้งในช่วงเช้านะครับที่มีแสงแดดอ่อนๆประมาณนี้แหละแล้วก็มีการดูแลก็คือจะฉีดพ่นด้วยฮอร์โมนนะครับน้ำหมักชีวภาพ เคล็ดลับในการดูแลหน้าแล้งเนี่ยไม่ให้เกิดเพลี้ยเกิดโรคเนี่ยเราต้องหมั่นฉีดพ่นหน่อยนะครับ ซึ่งน้ำหมักที่ใช้อันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะแต่ผมฉีดพ่นทุกเจ็ดวันนะครับสามารถทำได้บนพื้นที่แคบๆหน้าบ้านหน้าสวนของเรานะครับข้างบ้าน ถ้า จุดไหนที่แดดส่องนะครับเราก็สามารถตั้งค้างผักแบบนี้กั้นแสงดีกว่าเปลืองเงินซื้อสแลนเดี๋ยวถ้าใบคลุมถ้าเครือคลุมเนี่ยมันจะสวยงามกว่านี้ เป็นแหล่งอาหารชั้นดีเคยทำซุ้มแบบนี้ค้างแบบนี้บนอีกจุดหนึ่งนะครับก็มีพืชผักไว้กินไว้รับประทานในครัวเรือนเนี่ยตลอดทั้งปีเลยที่เหลือก็ขายได้ ทุนแค่หลักร้อยแต่กำไรที่ได้ก็คือเราไม่ต้องไปซื้อพืชผักนะครับแล้วก็มีของแจกจ่ายแบ่งปันญาติพี่น้องแล้วก็มีกำไรนิดหน่อยนะครับจากการขายโดยเฉพาะในช่วงที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยก็คือช่วงเดือนธันวานะครับ ก็จะเข้าหน้าแล้งไปเรื่อยๆ ถ้าสวนไหนมีระบบน้ำดีๆ หรือมีระบบโซลาร์เซลล์ที่สามารถประหยัดพลังงานประหยัดน้ำมันได้เนี่ย ก็สามารถจัดค้างผักแบบนี้ได้ ถ้าเป็นดินไม่ดีดินลูกรังเนี่ยเราก็สามารถหาดินดีๆมารองพื้นหลุม หรือว่าเอามารองพื้นปลูกได้เลย เหมือนผมเคยทำเป็นคลิปออกไปนะครับ จุดนี้ก็เหมือนกันครับ จุดนี้เป็นที่เนินสูงเลยแหละ ดินเป็นดินลูกรัง แต่ผมใช้วิธีการเปลี่ยนดิน เปลี่ยนดินใหม่ เพื่อเอามาปลูกพืชผัก ทำค้างผักแบบนี้ ใช้ทุนนิดหน่อยกับแรงงานของตัวเอง สามารถทำได้ ลองทำติดสวนไว้ ถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผม